ปีนี้ไม่ได้ปลาสักทีมันยังไงวะมันโอ้ยไอ้
ไม่แต่ที่นี่เขาไม่มีโทรศัพท์กันนะคะเขาตะโกนคุยกันค่ะ
น้ำมันจะไหม้อยู่แล้ว ข้อที่แตกเด้
ทำอะไรกินวันนี้
อยากกินอะไรบอกมาได้เลยแต่คงไม่มีให้กิน
เอางี้แล้วกันจะทำอะไรให้กิน
ถ้าถามอย่างเงี้ยโอเค
จะทำอะไรเลี้ยงคะเลี้ยงแขกวันนี้ค่ะ
ครับในเมื่อเรามีแหนมเราก็จะทำแหนมให้คุณกิน <laughs> แต่ว่า กินแหนมเฉยๆมันก็ธรรมดาไปนะครับ ก็เลยจะเอาแหนมคลุกไข่ ดูไข่ของผมก่อนเป็นไงไข่ของผมเนี่ยสวยไหมครับ <laughs> ไข่กำพูสวยไหมครับ
เนียนมาก ตีได้เนียนมาก
ไข่กำพูสวยไหมครับ
<laughs> พูดย้ำอยู่นั่นแหละ
แหนมส้มจุกครับ อันนี้เป็นแหนมหมูครับอ่ะไข่เสร็จเรียบร้อยก็เราก็มา แกะแหนมนะครับ กลิ่นหอมแบบว่าเอาคุณรัชนีลองดมสิอ่ะหอมจริงนะ หอมน่าทาน
เตะจมูกเลย
เราจะไม่ขยี้แหนมเป็นแหนมผัดไข่แหนมอะไรนะครับเพราะว่าเราตั้งชื่อเขาว่าแหนมคลุกไข่ พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วหิวมาก
หิวมาก
ขโมย
รอ
ขโมย
แผนกเก็บตองนั่นน่ะแผนกเก็บตองเขาไม่ได้ขโมยอย่ามองเจตนาเขาผิดนะ
เขาจะไปเก็บให้เหรอ
ใช่
โอ้ยเสียงพี่เหม่งเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาลงนะขอแอบไปดูหลังกองฟางว่าเกิดอะไรขึ้น
ฮะ เขาคุยอะไรกัน
อ๋อนี่เขานั่งคุยกันข้ามคลองอย่างนี้เลยเหรอพี่แมงสวัสดีค่ะ
ในแม่น้ามันไม่ถูกปลาสักทีได้ไงเราชนะพี่เหม่งนะทุกทีอ่ะ ชนะตลอดเลยปีกายเนี่ยชนะได้ครึ่งถังใหญ่เลยอ่ะ
อ๋ออ๋อคุยกันเรื่องหาปลา
ผมอ่ะมีแต่ปลาตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
อ๋อปีนี้ไม่ค่อยได้ปลา
ปีนี้ไม่ได้ปลาสักทีมันยังไงวะมันโอ้ยไอ้นี่
ได้แต่ปลาน้อยปลาน้อย
โอ้
เนี่ยค่ะที่นี่เขาไม่มีโทรศัพท์กันนะคะเขาตะโกนคุยกันค่ะอยู่ที่นี่ต้องซ้อมเสียงบ่อยๆถ้าทางจะร้องเพลงเก่งนะเนี่ยพี่เหม่งเนี่ยเสียงดีเอ้าเสร็จแล้วมั้ง
ย
เสร็จอะไรล่ะ
เอ้า
รอคุณก็กระทะ
เอา
น้ำมันจะไหม้อยู่แล้วโอ้
มัวแต่ไปคุยกับพ่ออยู่
ไม่บอกให้ก็ไป ย่างไปคุยกันบอดีบอที่ตะโกนเฮ็ดหยังข้อสิแตกเด้ นะฮะ
อ๋อมันก็จะมีไข่เป็นตัว รองแต่ละบางไข่จะสุกก่อนเนอะบัดนี้
เอาไข่สุกก็จะเป็นไรล่ะครับแหนมก็สุกอยู่แล้ว
อ๋อ
เคยกินบ่พ่อใหญ่แหวง
ทำกับข้าวแหละนั่งทำเหมือน
เอ้า เหมือนจังได ฮะ
ฮะ
เคยกินบ่
เคยกิน
ไข่คลุกแหนมเคยกินบ่แหนมคลุกไข่ บ่เคยดอกว่า
อะไรไหม
แหนมจะไหม
ไฟก็อ่อนเต็มที่แล้วครับ
อันนี้ ระวังคว่ำนะ
เฮ้ย
อ้าวระวังว้าย น้ำมันจะหกใส่ขาตัวเอง ไข่เหลือ
ไข่เหลือก็ ทำไข่เจียวกินซะเลย นะฮะ คุณอยากรู้ไหมเคล็ดลับความอร่อยคืออะไรของผมอ่ะ
คืออะไรคะ
ขอให้หิวครับ
<laughs>
ควายยังกินได้เป็นตัวเลยฮะ เขาเรียกว่าไข่เจียวสูตรกรอบนอกนุ่มในครับพี่น้องครับนี่ เมนูต่อไปผมจะพอแล้วนะเมนูนี้ก็พอแล้วนะ
โขกเลยค่ะ
อย่ากินเยอะมาก ก็ไม่มีอะไรครับง่ายๆเมนูง่ายๆคุณรัชนีเขาเตรียมให้ครับท่านผู้ชมฮะ <laughs> เขาก็ ไอ้กระเทียมเนี่ย
เราใส่ทั้งเปลือกมันจะอร่อย จริง
บ้านคุณใส่กระเทียมทั้งเปลือกเลยเหรอครับ
จริงใส่กระเทียมทั้งเปลือกเนี่ย
คุณคิดว่า เปลือกกระเทียมเนี่ยจะย่อยได้ไหมฮะ
เปลือกกระเทียมเนี่ยมันดีนะ
เหรอ
เป็นกากใย
เอาเป็นกากใหญ่เอาไว้กินคนเดียวเถอะถ้าอย่างนั้น ก็มาทั้งเปลือกครับท่านผู้ชมครับ
ก็ขออนุญาต เก็บพริกตอแหลนะคะ <laughs> ไหนๆก็สุกแล้วขอเก็บเลยเพราะถ้าไม่เก็บเดี๋ยวร่วงทิ้งเสียดาย ลูกเล็กหน่อยแต่อาจจะเผ็ดก็ได้นะ
พริกอะไรนะ
พริกตอแหล <laughs> ก็มันยังเด็กอะพ่อดูสิ พอมันเด็กแล้วมันก็แหมออกลูกเต็มต้นเลยอะ
ผมใส่ทั้งขั้วเลยก็แล้วกันเนาะเพราะว่า
มันน้อย
ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับมันเล็ก หมดเลย
โอ้หิวมากแล้วค่ะ มันเป็นเคล็ดลับความอร่อย
ก็นั่นแหละครับ
ต้องปล่อยให้ลูกค้าหิวจัดๆ
ถูกต้องครับนี่แหละครับ ถ้ามันไม่หิวนะครับทำอร่อยขนาดไหนมันบอกอาหารเราไม่อร่อย
<laughs>
คนเราอะมนุษย์เราเป็นอย่างนั้นอะพออิ่มเสร็จแล้วให้กินอะไรเอาหูฉลามมามันยังบอกว่า ไม่อยากกินถูกไหม
ค่ะ เราจะถือสากไว้ทำไม
อ้าว
ฮะ
ช่วยเก็บสากให้หน่อยฮะ
โอ้ย
ให้เก็บสากแล้วนะ พูดตายโอ้ย
ผัดสิครับคนค่ะ
คุณเอาหมูไปใส่น้ำมาป่ะเนี่ย
คนค่ะคน
ฮะ
ไม่ได้ล้างแล้วกะเพราอ่ะ
อ้าว คุณรัชนีเก็บกะเพราด่วน
จะเก็บให้แต่เมื่อเช้าก็ไม่ให้เก็บ
โอ้ยมันต้องสดสดกะเพราต้องสดสดสูตรผมอ่ะ ขอบคุณรัชน
โอ้โหี
จะมาเก็บค้างคืนข้ามวันมันไม่ดี
โอ้ตาย จะทันกินไหมล่ะหมูไหม้แล้วมั้ง
ใครเป็นคนสับหมูให้คะเนี่ย
เราสับ
รัชนีสับอีกแล้วเหรอ
ทำไมอ่ะ
โอ้โหดูชิ้นหมูคุณดิ
นั่นแหละมันจะได้
นู่น
กินคำใหญ่ๆปรุงยัง
ดูดิ โอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง กะเพราอย่าเพิ่งนะ ปรุงรสนิดหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับเพื่อความอร่อยอร่อยของอาหารมื้อนี้ของเรา กะเพรามาบึ้ม กะเพรามายันดอกเลยนะครับ เอา อยากจะได้น้ำสักหน่อยหนึ่งอ่ะมาทันไหมอ่ะ สูตรอร่อยมันต้องอย่างงี้เนี่ยน้ำลงไปหน่อยนิดนึงมันจะได้ฉ่ำๆเวลาทานกับข้าวสวยมันจะได้มีน้ำมีอะไรนิดนึง
เสร็จแล้วเลย
ก็
<laughs>
ต้องกินแล้วครับพี่น้องเอ้ย
เป็นเคล็ดลับความอร่อยจริงๆค่ะอันนี้รัชนีหิวจริงจังมากนะคะหิวแบบ
แมนครับ แมนพี่น้องครับ
เทใส่เข่าเทเข่าให้นะ
อ๋อ
โอ้ครึ่งหนึ่ง ตักกะเพราราดไปเลยใช่ไหมคะ
เอาเลย ราดเลยเหมาะกับยุคโควิดนะฮะตักราดกินไป
แหนมจ้า กินโลดเนาะเดี๋ยวชิมกระเป๋าวะซัน ชิมกระเป๋าเก๋าก่อนนะคะ
เป่า
พอดีเลย พอดีเลยกะเพราอ่ะ
เขาแน่นอนอยู่แล้วคุณรัชนี
อร่อยพอดีเลย
กะเพราเนี่ยผมคำกินตั้งแต่2 ขวบ
โอ้ยตอนหมูไหม
ก็ให้ใครไป สับหมูมาเงย
<laughs>
กระเทียมคิดดูกระเทียมเขายังไม่ปอกเปลือกเลย
<laughs>
โอ้ตาย รู้ถึงไหนอายถึงนั่นเด้อคุณนี่เด้อ
<chuckles> ลมกล้องสั่นเลยอะ แหนมนะคะ แหนมคลุกไข่ทอด เปรี้ยวกำลังดี มีฝีที่มือนะเนี่ย
อ้าว
อืม
ก็บอกแล้ว บ่แม่นคนธรรมดาเด้
อืม
คนบ้าเด้อ
<chuckles> ก็จะได้กินข้าว 9 โมงนะ ก็หิวสิคะ กินอะไรก็อร่อยแล้วล่ะค่ะ โดยเฉพาะแหนมเนี่ยอร่อยมากค่ะ เปรี้ยวกำลังดีเลย แหนมนะคะ
แหนมเขารสชาติดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
แหนม ทอด
เวลาทำแบบนี้ไม่ต้องไปปรุงอะไรไข่เลยนะครับ
ห้ามปรุงไข่นะคะ
ไม่ต้องไปปรุง
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเค็ม เทคนิคก็ทอดไฟอ่อนๆนะคะค่อยๆให้ความสุกมันซึมเข้าไปในก้อนแหนม
แล้วแต่ ฝีมือเชฟ
ฝากแหนมทำจุกไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะพี่
ฮะ
ขอบคุณที่เลี้ยงข้าว
เอา เหรอ
เดี๋ยวกินเสร็จก็จะไปนอนแล้ว
เอา
นอนกลางวันลมกำลังเย็นสบาย
ไม่คิดจะลดผักลดหญ้า
รดผักรดหญ้าทำเช้าทำเย็น
แล้วตื่นทันไหม
ไม่ทัน <chuckles>
เช้าก็ตื่นไม่ทัน กลางเว้นก็นอน เมื่อแลงก็บอกเมื่อยว่าสัตว์ โอ้ยหามเอ้ยว่ะ